สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยเรื่องดินในถิ่นไทยกับดิฉันนันมนัสสุกระสุยานนท์นะคะ ซึ่งรายการของเรายังคงนำเสนอเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายนวัตกรรมหรือว่าข้อมูลความรู้ต่างๆ เพื่อพี่น้องเกษตรกรจากกรมพัฒนาที่ดินเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ทำความรู้จักกับพี่เกษตรกรท่านหนึ่งค่ะ ที่เข้าสู่อาชีพเกษตรกรรมโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการเป็นเกษตรกรมือใหม่จึงประสบกับความผิดพลาดนะคะ นั่นก็คือผลิตผลเสียหายนั่นเองเนื่องจากการใช้สารเคมีค่ะคุณผู้ชม จนกระทั่งพี่เขาเนี่ยนะคะ ใช้ใจสู้ต่ออุปสรรคต่างๆค่ะ และก็ได้รับคำแนะนำจากสถานีพัฒนาที่ดินตากอีกด้วยนะคะ จึงทำให้เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ พี่เขานอกจากจะมีผลผลิตที่ดีขึ้นแล้ว ยังกลายเป็นเกษตรกรที่เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกหลายรายอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม พี่คนนี้เขาชื่อว่าพี่วันชัยค่ะ เป็นเจ้าของไร่องุ่น เดี๋ยวเราจะได้เจอกับพี่เขาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอขอพาคุณผู้ชมไปที่สถานีพัฒนาที่ดินตากก่อนละกันค่ะ
มีหมอดินจากจังหวัดตากท่านหนึ่งนะคะเป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านนะคะ หมอดินท่านนี้เนี่ยหันเหชีวิตนะคะมาทำการเกษตรนะคะ ท่านก็ในเรื่องของการใช้ที่ดินเนี่ยเดิมทีก็ใช้วิธีการแบบเกษตรสมัยใหม่ก็คือใช้สารเคมี เพื่อที่จะ ให้ผลผลิตที่ได้เนี่ยได้ผลผลิตสูงนะคะแต่หลังจากที่ท่านได้เข้าสู่การเป็นหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดินแล้วเนี่ยจากการไปอบรมแล้วก็ศึกษาดูงานเนี่ยก็ได้พบว่ามีผลิตภัณฑ์จากกรมพัฒนาที่ดินหลายตัวนะคะที่สามารถที่จะเป็นวัสดุเพิ่มปรับปรุงบำรุงดินได้นะคะ จากการปรับปรุงบำรุงดินในสวนองุ่นนะคะของหมอดินอาสาท่านนี้เนี่ย ท่านเน้นหนักในเรื่องของการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินก็คือใช้สารเร่งพด1นะคะในการผลิตปุ๋ยหมักนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ได้เพิ่ม ฮอร์โมนนะคะในเรื่องของการทำน้ำหมักชีวภาพซึ่งใช้จากพด2นะคะ หลังจากที่ปรับปรุงบำรุงดินไปแล้วเนี่ยท่านก็พยายามที่จะลดการใช้สารเคมีนะคะปัจจุบันเนี่ยทราบมาว่าสวนองุ่นของหมอดินอาสาท่านนี้เนี่ยจากการใช้ผลิตภัณฑ์พดต่างๆนะคะสารเคมีเนี่ยไม่ใช้เลยนะคะแต่ปุ๋ยเคมีก็ลดลงบางส่วนจากการเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงไปในดินนะคะ ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นทำให้การใช้ปุ๋ยเคมีก็ลดลงนะคะรวมทั้งการใช้ผลิตภัณฑ์พด3ซึ่ง เป็นสารพอดอที่ใส่ลงไปในดิน ลดการระบาดของเชื้อในดินนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้เนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย การทำให้ดินอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนนะคะ
ในการส่งเสริมสนับสนุนการปรับปรุงบำรุงดินของเรา เราดำเนินการหลายขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกของเราก็คือมีขั้นตอนการให้ความรู้เรื่องดินกับที่ดิน เราจะมีการใช้แผนที่เพื่อประกอบในการ ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับที่ดินเราอยู่ตั้งอยู่ตรงไหน ดินมีลักษณะอย่างไรบ้าง ดินมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนที่2ก็จะเป็นการให้ความรู้เรื่องการพัฒนาที่ดิน ซึ่งจะเป็นการให้ความรู้กับสำหรับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือเกษตรกรนะครับ ตั้งแต่การแก้ไขปัญหา ดินที่กล่าวมาทั้ง 5 ขั้นตอนนั้นนะครับ ในกระบวนการที่ 3 ในขั้นตอนที่ 3 ก็จะพูดถึง การให้บริการ และก็การสาธิตนะครับ การให้บริการอย่างเช่นเราให้บริการปัจจัยการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารเร่งพด1พด2พด3หรือว่าเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด หรือว่ากล้ายาแฝก แม้กระทั่งการจัดทำแปลงสาธิตการอนุรักษ์ดินน้ำและการปรับปรุงบำรุงดิน ในส่วนที่ 4 ก็จะเป็นการสร้าง และพัฒนาเครือข่าย พัฒนาที่ดินของเรา อย่างเช่น เครือข่ายหมอดินอาสา เราจะมีหมอดินอาสาประจำจังหวัด หมอดินอาสาประจำอำเภอ หมอดินอาสาประจำตำบล และก็หมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน นอกจากนี้เราจะยังมีเครือข่าย เกษตรอินทรีย์ในแต่ละพื้นที่ เรามีเครือข่ายเกษตรกรใช้สารอินทรีย์ ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร และสุดท้ายเรายังมีเครือข่ายหมอดินน้อย ประจำตามโรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ในสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 9 ของเราครับ เราต้องให้ความรู้เขาเกี่ยวกับดินกับที่ดินก่อน ว่าที่ดินของเขาเนี่ยตั้งอยู่บริเวณตรงไหน ดินมีลักษณะอย่างไร ดินมีปัญหาอะไรคร่าวๆ หลังจากนั้นก็จะเก็บดิน มาวิเคราะห์ ตัวอย่าง เพื่อเช็คดูว่าเพื่อตรวจสอบดูว่าธาตุอาหารในดินมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น ปริมาณอินทรียวัตถุในดิน ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ปริมาณธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียม หรือธาตุอื่นๆที่ พืชชนิดนั้นที่เกษตรกรเขาปลูกต้องการนะครับนะ หลังจากที่ได้ปัญหาและก็สาเหตุของปัญหา ของทรัพยากรดิน ก็แนะนำให้เกษตรกรเขาดำเนินการปลูกพืช และก็ใช้ปัจจัยการผลิตของกรมพัฒนาดิน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ดินถ้าขาดอินทรียวัตถุ ก็ต้องเพิ่มอินทรียวัตถุด้วยการใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยพืชสดนะครับ ถ้าดินเป็นกรดก็จะแนะนำให้เขาใช้ปูนโดโลไมต์ในอัตราส่วนที่พืชแต่ละชนิดต้องการนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สวนนี้นะครับสวนองุ่นแห่งนี้ ก็ได้มีการนำดินไปวิเคราะห์หาธาตุอาหาร ว่ามีธาตุอาหารประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินอย่างไรนะครับ ที่นี่ก็ได้นำเอาปัจจัยการผลิตนำเอาผลิตภัณฑ์จากกรมพัฒนาดินนะครับ มาให้ทางเกษตรกร ท่านนี้นะครับได้มา นำเอามาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นสารเร่งพด1เอามาทำปุ๋ยหมัก สารเร่งพด2เอามาทำน้ำหมักชีวภาพ และก็สารเร่งพด3เอามาทำ ปุ๋ยหมักเพื่อป้องกัน โรคต่างๆที่มารบกวนองุ่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ แนะนำเกษตรกรในการใช้ ระบบน้ำนะครับ เอามาเกี่ยวข้องในสำหรับพื้นที่นี้ด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ในเมื่อมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าน้ำหมักชีวภาพนะครับทำให้ดิน มีลักษณะทางกายภาพดีขึ้นมา สามารถจะอุ้มน้ำ นะครับ อุ้มแร่ธาตุอาหารต่างๆ ในดินได้ดี ก็ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตลงไปได้ครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดต้องการให้กรมพัฒนาดินเราช่วยดำเนินการให้การบริการต่างๆ ก็สามารถจะติดต่อ ไปได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินทุกๆจังหวัดในประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีพัฒนาที่ดินตากค่ะ โดยเราอยู่กับคุณสำราญแสนศิลานะคะ ซึ่งเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษสถานีพัฒนาที่ดินตากแห่งนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้วน
สวัสดีค่ะ
เอขออนุญาตเรียกว่าพี่อ้วนเลยละกันนะคะ พี่อ้วนคะพอดีวันนี้เอตั้งใจจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับพี่วันชัยค่ะ ซึ่งทราบมาว่าพี่เขาเคยประสบปัญหามาก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พี่เขาเนี่ยกลายเป็นเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ คนแล้วอะค่ะ เลยอยากให้เล่าถึงที่มาที่ไปของพี่เขาหน่อยอะค่ะ
ก็เริ่มต้นนะคะ คุณวันชัยก็มาขอรับบริการที่สถานีพัฒนาที่ดินเหมือนกับเกษตรกรคนอื่นๆทั่วไป
ค่ะ
แกก็มาเล่าให้ฟังว่าแกไม่มีพื้นฐานทางด้านการเกษตรเลย คือเดิมเนี่ย
อืม
ทำงานบริษัทเอกชน แล้วก็สนใจอยากทำการเกษตร
ค่ะ
พืชแรกที่อยากทดลองก็คือแกเลือกองุ่น
องุ่นเลยด้วย
ค่ะเลือกองุ่นเลย
ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วก็มาขอคำแนะนำทางเราก็อันแรกเลย ก็แนะนำให้เขาเก็บตัวอย่างดินเพื่อมาตรวจวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ แสดงว่าตอนนั้นเขาต้องเจอปัญหาอะไรแล้วแน่เลยใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าครั้งแรกเลยที่เขาทำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาใช้สารเคมีเต็มที่เลย
อ๋อ
นะคะ แต่ว่าใช้สารเคมีเต็มที่เนี่ยค่ะ มันก็พอมีโรคเข้าระบาด
อืม
ก็ สารเคมีก็ไม่อยู่เหมือนกัน แล้วที่สำคัญคือต้นทุนการผลิตสูง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเข้าใจว่าสารเคมีน่าจะช่วยให้ผลผลิตดี แต่ไปไปมาๆนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงแรกปัญหาของพี่เขาก็คือการใช้สารเคมี แล้วเขาเล่าปัญหาอย่างอื่นอีกไหมคะว่าเขาต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง
คือใช้สารเคมีเนี่ยค่ะอันแรกเลยก็คืออย่างที่บอกนะคะต้นทุนการผลิตสูง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ปลอดภัยกับผู้บริโภค
แล้วดินนี่มีปัญหาไหมคะ
นะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องดินเลย
อ๋อ
นะคะทำให้เขาต้องหยุดคิดแล้วก็หันมามองว่ามีปัจจัยอะไรบ้างดินก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาหันกลับมามองแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาสนใจเรื่องดินเขาก็เลยกลับมาที่สถานีพัฒนาที่ดิน
เพราะฉะนั้นพี่เขาก็เริ่มดูแล้วว่าดินเนี่ยแหละน่าจะเป็นปัญหาก็เลยมาที่นี่ แล้วทางสถานีพัฒนาที่ดินตากได้ให้คำแนะนำกับพี่เขายังไงบ้างคะ
คืออันแรกเลยเนี่ยเราก็บอกว่าน่าจะเอาตัวอย่างดินมาตรวจวิเคราะห์ก่อนแล้วก็เข้าไปที่แปลงองุ่นเลยนะคะค่ะไปดูถึงนั่นเลยแล้วก็แนะนำการเก็บตัวอย่างดินแล้วก็เก็บตัวอย่างดินเข้าไปตรวจวิเคราะห์ค่ะ
ไปดูถึงนั่นเลย ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเรื่องดินเนี่ยถ้าเรามีการปรับปรุงดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ย ตรงนี้สามารถที่จะทำให้เขาสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้นะคะก็ในเบื้องต้นเนี่ยค่ะเราก็คุยกันในเบื้องต้นแล้วก็แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ชีวภาพของกรม
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ถ้าทางเรื่องนี้เนี่ยคงต้องคุยกันยาวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีรายละเอียดพอสมควร และที่สำคัญค่ะ ตอนนี้ก็มีข้อมูลเบื้องต้น เกี่ยวกับพี่วันชัยแล้วด้วย เอ๋อยากจะไปที่ไร่องุ่นของพี่วันชัยแล้วอะค่ะ ต้องรบกวนให้พี่อ้วนพาไปหน่อยแล้วอะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ใจดีจังเลยค่ะ โอ้โห ลูกนี้น่าทานจังเลยค่ะ งั้นเอ๋เอาลูกนี้เลยแล้วกันนะคะ ตัดเลยใช่ไหมคะ
ครับตัดเลยครับ
แบบนี้ถูกไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
นี่ชิมเลยละกัน ทำไมเราต้องชิมแบบนี้ทุกพวงเลยอะคะ
อ๋อเราต้องก่อนที่เราตัดขายเราต้องมั่นใจว่าของเราหวานจริง
หวานจริงด้วยค่ะ แล้วก็กรอบอร่อยมากเลยอะค่ะ แล้วทำไมเราไม่เด็ดเอาล่ะคะ เอ๋ว่าเด็ดน่าจะง่ายกว่าอีกนะคะ
เด็ดนะคือเวลาตรงขั้วเขาจะมีเนื้อเยื่อติดอยู่
ค่ะ
ครับเวลาถ้าทิ้งไว้เนี่ยจะเกิดเชื้อราแล้วก็จะลามทั้งช่อนะฮะ
โอ้โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปที่ไร่องุ่นไหนก็ตาม
ครับ
เราก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเพราะไม่แน่นะคะ
ครับ
ของอร่อยๆแบบนี้เนี่ยอาจจะไปหมดเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้วิธีที่ถูกต้องในการดูแล ว่าแต่ตัวพี่วันชัยเองเนี่ยมาปลูกองุ่นนานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับตรงนี้ก็16ปีแล้วฮะ
16 ปีแล้วก่อนหน้านี้ทราบมาว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรเลยทำอะไรมาก่อนคะ
ครับ อ๋อครับก็เป็น ทำงานรับจ้างนะฮะอยู่บริษัท ก่อสร้างบริษัทหนึ่งฮะก็ลาออกมาเมื่อปี 42ครับก็เปิดร้านค้าอยู่1ปี
ค่ะ
ก็ด้วยความว่าอยากทำสวนก็นึกถึงผลไม้
ค่ะ
กดว่าเคยไปทานที่ปากช่องอร่อย ครับเลยก็นึกถึงองุ่น ก็ได้นำมาไปขอซื้อพันธุ์มาปลูก ก็ปัญหาเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ครับ
คือเริ่มจากไปเห็นที่อื่นมาก่อน
ครับ
แล้วรู้สึกว่าสนใจอยากทำสวนอยู่แล้วด้วย
ครับ
แล้วก็สนใจในองุ่นก็เลยตัดสินใจปลูกองุ่นแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีปัญหาตามมามากมายเลยปัญหาที่เจอตอนนั้นมีอะไรบ้างคะ
ก็ด้วยที่ว่าผมไม่ อาชีพคือไม่ได้ทำไร่ทำสวน
ค่ะ
ไม่ได้เรียนเกษตรมาเพราะฉะนั้นองค์ความรู้เรื่องการเกษตรจะไม่มีเลย
อืม
แล้วเราก็มาจับพืชตัวแรกคือองุ่นซึ่งเป็นพืชที่ยากมาก
ค่ะ
ปัญหาถึงตามมา ทุกอย่างสารพัดสารเพ
แล้วตอนช่วงแรกที่ปลูกนี่หาข้อมูลความรู้ในการปลูกจากไหนอะคะ
ปลูกตอนแรกโดยที่ไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้
พอไม่โตมีปัญหาตาย ก็ปรึกษากับแฟนผมว่าเอาไงดี
ค่ะ
เราจะเลิกไหม ถ้าเลิกเนี่ยหมายถึงว่าลงทุนนี่เราก็ต้องยอม ทิ้งเงินไป ตอนนี้ก็โอเคตกลงไปซื้อพันธุ์มาลงใหม่
ค่ะ
ก็กลับมาเหมือนเดิมฮะเป็นโรคแล้วก็ตายเหมือนเดิม
ก็ยังเจอปัญหาเดิมอีก
ครับก็ตอนนี้ก็เริ่มสรุปแล้วว่าปัญหาเกิดจากอะไรดินฟ้าอากาศใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่เพราะเคยอยู่ปากช่องมาอากาศคล้ายกันเพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่ที่องค์ความรู้
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการหาความรู้
อ
ครับเริ่มืหาตำราอ่านเริ่มศึกษา
ม
เรื่องดิน
ค่ะ
ครับเรื่องปุ๋ยการปุ๋ยเรื่องยา
ค่ะแสดงว่าการหาความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะจากผู้ที่มีประสบการณ์จริง
ครับ ครับ
ตอนนั้นปัญหาเกี่ยวกับดินที่เราเจอดินก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักเหมือนกันใช่ไหมคะในตอนนั้นปัญหาตอนนั้นดินเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ครับ จริงๆแล้วดินตรงนี้ดินเป็นดินที่ดีนะฮะตอนทำครั้งแรก
ค่ะ
ตอนที่เราไปเอาความรู้จาก ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคือองุ่นทั่วไปนะฮะเขาจะไม่มีหญ้า
ค่ะ
เขาบอกว่าหญ้าแย่งอาหารเป็นที่อยู่ของแมลงผมก็ตามเขาโดยใช้สารเคมีตามเขาโดยอัตราปุ๋ยอะไรก็ตามเขาหมดซึ่งแถวเนี้ยเมื่อก่อนใส่ถึง10
อ๋อ ค่ะ
กิโล
โอ้โห
พอเริ่มสังเกตว่าโอเคผลผลิตก็ได้กินนะฮะ แต่ดินเริ่มเสียหญ้าเริ่มไม่ขึ้น
ค่ะ
เมื่อดินเสียแล้วเนี่ยต้นไม้เขาเอาอาหารกินไม่ได้
อืม
ต้นก็เริ่มอ่อนแอก็ต้องใช้ยามากขึ้น
ค่ะ
พอใช้หนักขึ้นก็คุมไม่อยู่ก็ต้องเลิกคราวนี้ผมก็มากลับตัวเองว่าถ้าเราอยากอยู่เนี่ย เราต้องเปลี่ยนแปลงจากเดิม
ค่ะ
ก็เริ่มมาใช้ชีวภาพปัจจุบันนี้เลยเป็นอินทรีย์เคมีชีวภาพนะฮะ
อืมนี่ก็คือเป็นข้อมูลที่เราหาข้อมูลความรู้มาตลอดจนกระทั่งได้วิธีนี้ซึ่งน่าจะเป็นวิธีที่โอเคแล้วล่ะสำหรับองุ่นของเราใช่ไหมคะ
ครับ ครับคือก่อนหน้าที่จะ ผมเป็นคนที่ชอบแบบเจาะลึกพอเริ่มเรื่องศึกษาเรื่องดินปั๊บก็ตอนนั้นก็เข้าไปสมัครเป็นหมอดินอาสาเพราะอยากจะได้รู้ว่าลึกๆแล้วดินเนี่ยเขามีคุณสมบัติยังไง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมก็พยายามศึกษากับ ทางธานีพิสำราญว่า ดินเนี่ยมันลึกแล้วมีอะไรบ้างมีธาตุอาหารอะไรแล้วก็ฮอร์โมนเรื่องโครงสร้างของดินอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
คือเจาะลึกไปทั้งหมดเพื่อให้ดินเนี่ยกลับไปอยู่สภาพเดิม
อืม เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ไปติดต่อที่สถานีพัฒนาที่ดินตากใช่ไหมคะตอนที่ไปที่นั่นสภาพดินของพี่เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ดินแปลงนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าแบ่งแล้วเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มชุดดินที่ 33 เป็นชุดดินกำแพงเพชร ซึ่งดินนี้จะเป็นลักษณะ เป็นดินร่วนปนทราย จริงๆแล้วเป็นดินที่ค่อนข้างดีเหมาะสมสำหรับการปลูก
อืม
ไม้ผล อย่างที่คุณวันชัยบอกว่าครั้งแรกที่มาเนี่ยก็คือดินดี แต่ทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการใช้ประโยชน์ที่ดิน
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้มีการปรับปรุงดิน ไม่ได้เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน คือใช้เคมีอย่างเดียวเนี่ยสักระยะหนึ่งเนี่ยโครงสร้างดินจะเสีย อย่างที่คุณวันชัยบอกว่าหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอเราได้ผลการวิเคราะห์ตัวอย่างดินแล้วเนี่ยค่ะด้วยที่เรามีการใช้ ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว ไม่มีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเลย ไม่มีการปรับปรุงดินเลยเนี่ยค่ะ
เหมือนเราใช้แล้วเราไม่เติมเลย
ใช่เรามีการใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วก็ไม่ได้เติมลงไปเนี่ยพอเราได้ผลวิเคราะห์ดิน อันนี้ลงมาแล้วเนี่ยอันแรกเลยสิ่งที่จำเป็นก็คือปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินค่ะที่จะต้องเติมลงไป ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ โดยที่เรามีผลิตภัณฑ์พดก็คือถ้ามาทำปุ๋ยหมัก ก็จะมีเป็นพด1นะคะที่แนะนำให้ นำมาใช้ในส่วนทางด้านเคมีดินเนี่ยค่ะค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ประมาณ 6.5 ซึ่งก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาทางด้านเคมีก็ไม่ต้องมีการปรับทางด้านเคมีเราก็มีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือพยายามที่จะลดการใช้สารเคมี ซึ่งมีผลต่อการลดต้นทุนการผลิต
อืม ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นในที่ดินของพี่น้องเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามถ้าสมมุติว่าที่ดินของคุณเนี่ยมีดินที่ดีอยู่แล้วนะคะณวันนี้เราใช้เราอาจจะเห็นผลผลิตออกมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักเติมสารที่มีประโยชน์ต่อพืชเข้าไปแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยดินที่มีอยู่ก็อาจจะให้ผลผลิตที่น้อยลงน้อยลงและถ้าเกิดว่ายิ่งเราใช้สารเคมีก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้ดินนั้นเสื่อมสภาพเร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นการเตรียมดินการดูแลดินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากและทางสถานีพัฒนาที่ดินตากได้ให้คำแนะนำกับพี่วันชัยในการเตรียมดินยังไงบ้างคะ
อย่างเตรียมดินปลูกองุ่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แน่นอนเลยก็คือว่าอินทรีย์วัตถุที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะที่รองก้นหลุมก่อนปลูก แล้วก็พด3ซึ่งมีเชื้อไตรโคเดอร์มาป้องกันโรคจากเชื้อรานะคะ แล้วต่อมาเนี่ยค่ะเราก็มีพด12นะคะซึ่งเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ ให้ทั้งฮอร์โมนให้ทั้งธาตุอาหารพืชช่วงหลังการปลูกเนี่ยก็จะเสริมการเจริญเติบโตโดยใช้น้ำหมักชีวภาพพด2อะค่ะที่จะช่วยเสริมการเจริญเติบโต
ซึ่งผลิตภัณฑ์พอดอนั้นเราก็สามารถไปรับได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินตาก
ใช่ค่ะค่ะ
ก็มีให้กับพี่น้องเกษตรกรแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยสามารถไปรับได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อดีของการใช้สารเร่งพอดอจากกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีประโยชน์มากมายเลยต้องถามพี่วันชัยตั้งแต่ใช้มาเนี่ยเห็นประโยชน์อะไรบ้างคะ
ใช่แจกฟรีอยู่แล้วค่ะ ค่ะค่ะ
องุ่นเนี่ยอาหารหลักเขาอยู่ที่ 6 ตัว นอกจาก NPK แล้วเนี่ยมีแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็ตัวกำมะถัน
อืม
ซึ่งตัวหอยเชอรี่ตัวนี้หมักไปแล้วปรากฏว่ามีอยู่ในตัวเขาหมดเลย ทุกวันนี้ผมก็จะมาใช้โดยที่ว่าจากเมื่อก่อน1แถวเนี่ย24 ต้น เราใช้สารเคมีปุ๋ยถึง 10 กิโลต่อทุก 15 วัน แต่พอหลังจากที่เราการวิเคราะห์ดินแล้วเราทราบว่าดินเรามีธาตุอาหารอะไรบ้าง ใช้ปุ๋ยน้ำพอสองช่วยสลับโดยที่คืออย่างวันนี้นะฮะถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีไปเนี่ย อาทิตย์หน้าเราก็จะใส่ปุ๋ยน้ำอาทิตย์ต่อไปก็ปุ๋ยเคมีสลับกันไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยที่ว่าลดจากปุ๋ยเคมีจาก10กิโลปัจจุบันนี้เหลือแค่1กิโลต่อ24ต้น
อ๋อ
โดยใช้ปุ๋ยน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยทดแทนปุ๋ยเคมี ทำให้ต้นทุนลดลงไปแล้วก็ที่ได้ตามมาคือคุณภาพขององุ่นที่หวานกรอบแล้วก็เนี่ยจะมีระบบนิเวศเรื่องมีหญ้าขึ้นจะมีศัตรูธรรมชาติมาจัดการกันเองเพราะฉะนั้นสารเคมีที่นี่จะ
ค่ะ อืม
น้อยมากฮะแล้วก็ก่อนเก็บเราก็มีงดจนเราได้ใบรับรองคือหมายคิวจากกรมวิชาการเกษตรรับรองความปลอดภัย
อืม อ๋อก็คือสามารถทานได้เลย
ครับสามารถทานได้เลยครับผมก็สามารถเด็ดจากต้นเนี่ยทานได้เลย
อืมก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าสมัยนี้ต้องบอกว่าคนเราเนี่ยรักสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ฉะนั้นการเลือกซื้ออาหารปลอดภัยเนี่ยถ้าเขาเลือกได้เขาก็ต้องเลือกซื้ออาหารที่ปลอดภัยได้รับการรับรองมาก่อน
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคนหันมาให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยลดการใช้สารเคมีเนี่ยนะคะเอเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็จะได้ทานอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะคะ พี่อ้วนคะถ้าเกิดว่ามีหลายๆคนอยากจะเริ่มเข้าสู่การเป็นเกษตรกรมือใหม่เขาควรจะเริ่มต้นอย่างไรดีอะคะ
ถ้าหากว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่นะคะ คือดูอย่างคุณวันชัยเป็นตัวอย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันแรกเนี่ย ก็ต้องจาก คนที่เขาทำการเกษตรอยู่ก่อนนะคะ อันต่อไปก็คือวิชาการมีมากมายหลายอย่างค่ะที่ให้ความรู้ทางด้านการเกษตร
ค่ะ
ถ้าอย่างในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยค่ะแน่นอนการทำการเกษตรเนี่ยค่ะ เรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ค่ะ
นะคะ ต้องรู้ก่อนนะคะว่าดินเราเนี่ย เป็น ดินยังไงนะคะ
อืม
มีความเหมาะสมไหมกับพืชที่เราจะปลูก
ค่ะ
นะคะแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะกระทรวงเกษตรเนี่ยมีนโยบายโซนนิ่งนะคะคือเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ท่านสามารถที่จะ เข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ได้ค่ะในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะคะว่า สมมุติว่าท่านตั้งใจว่าจะปลูกพืชนี้ดินเหมาะสมไหมอันนี้เป็นอันดับแรกเลยเพราะถ้าดินของท่านเหมาะสมมีการจัดการที่ดี ต้นทุนการผลิตก็ไม่สูงค่ะแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็จะได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพค่ะ
แล้วก็ได้ความยั่งยืนในการทำการเกษตรต่อไปด้วยถ้าเกิดว่าลดการใช้สารเคมีนั่นหมายความว่าดินก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์สามารถใช้ในการทำการเกษตรได้ระยะยาวอีกด้วยนะคะพี่วันชัยคะองุ่นของพี่วันชัยเนี่ยอร่อยมากแล้วก็กรอบมากเลยละค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคงอยากจะชิมเหมือนกันสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะคะ
ครับตอนนี้ก็จะจำหน่ายที่สวนอย่างเดียวไม่ได้ออกไปที่นอกเลยเพราะว่า เฉพาะในสวนนี้ก็ไม่พอนะฮะเพราะว่าลูกค้าก็จะอาศัยลูกค้าบอกปากต่อปากนะฮะ
อืม
เรื่องคุณภาพของเรา
อืม อย่างนี้ถ้าจะซื้อต้องมาที่สวนอย่างเดียวเลยไหมคะหรือว่ามีจัดส่งไหม
อ๋อไม่มีนะฮะที่สวนอย่างเดียว
ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่อยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่วันชัยเขาจะต้องมีแนวคิดหรือว่าจะต้องใส่ใจอะไรบ้างอะคะ
ครับคือเริ่มแรกเลยนะฮะเราว่าต้องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบ การเกษตรจริงไหม ถ้าเราชอบการเกษตรจริงเรา ชอบพืชอะไร จะทำไร่ทำสวนหรือว่าทำนา ถ้าอย่างผมนะผมก็ด้วยความชอบของการทำสวนมาเราก็เริ่มศึกษาให้รู้จริง นะฮะ เราอาจจะไปหาผู้ที่รู้จริงแต่ละด้าน อย่างผมจะทำองุ่นผมก็ไปหาผู้รู้จริง คือมืออาชีพที่ทำองุ่นที่มานานแล้ว เราต้องรู้สักหน่อยหนึ่งว่า คนที่ทำมานานเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยถ้าเขาอยู่ได้แสดงว่าของเขา เป็นของจริง เราก็สามารถเอาคำแนะนำจากเขามาใช้ได้ แล้วก็คือ ที่สำคัญเลยคือเรื่องดิน
ค่ะ
นะฮะ ดินต้องเกิดความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงต้องนำดินไปวิเคราะห์ก่อนนะฮะก็ง่ายๆเลยคือก็ไปติดต่อสถานี ที่ใกล้บ้านหรือบ่อดินประจำหมู่บ้านนะฮะไปขอคำปรึกษาได้นะฮะไปถามว่า เราจะดินวิเคราะห์เนี่ยทำอย่างไร นะฮะแล้วก็นำดินไปส่งไปวิเคราะห์ก่อนที่แล้วก็บอกเขาว่าเราจะปลูกพืชอะไร อย่างผมก็จะปลูกองุ่นก็จะเขียนว่า ปลูกองุ่นก็จะวิเคราะห์ว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้าง อะไรที่พอแล้วไม่ต้องใส่ อะไรที่ขาดเราต้องเติม นี่ครับสำคัญมากเรื่องดินนะฮะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะของผู้ที่เป็นเกษตรกรโดยจุดเริ่มต้นนั้นคือเริ่มจากไม่มีความรู้อะไรก่อนเลยนั่นหมายความว่าทุกๆคนก็สามารถเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องมีความรู้ในสิ่งที่คุณจะทำโดยเริ่มจากดินค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับดินก็สามารถไปได้เลยนะคะที่สถานีพัฒนาที่ดินที่ใกล้บ้านของคุณหมอดินอาสาใกล้บ้านของคุณหรือว่าถ้าสะดวกจะไปที่กรมพัฒนาที่ดินก็ได้นะคะรับรองได้เลยค่ะว่าทุกๆท่านนะคะพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่พาเอมาชมไร่องุ่นนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเอมากมายเลยขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะเวลาไปที่ไร่องุ่นที่ไหนเนี่ยเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่าไปเด็ดชิมโดยเด็ดขาดค่ะเพราะฉะนั้นนี่กรรไกรยังอยู่ค่ะงั้นเดี๋ยวขอชิมต่อเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่วันชัยเนี่ยจะต้องชิมทุกพวงเลยใช่ไหมคะว่าหวานหรือเปล่าเดี๋ยวเอช่วยชิมค่ะ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของผู้ที่เคยเป็นเกษตรกรมือใหม่ค่ะโดยเริ่มจากการเป็นพนักงานบริษัทไม่มีความรู้ในเรื่องของอาชีพเกษตรกรรมเลยนะคะจนกระทั่งพี่เขามาทำอาชีพเกษตรกรรมนะคะแต่ว่าใช้สารเคมีค่ะจึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตที่สูงดินที่เสื่อมโทรมรวมไปถึงโรคและแมลงที่ไม่สามารถจัดการได้นั่นเองนะคะแต่ว่าพี่วันชัยไม่เคยย่อท้อค่ะใช้ใจสู้ทุกอุปสรรคนะคะและที่สำคัญค่ะรู้จักหมั่นค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอจนกระทั่งเจอกับสถานีพัฒนาที่ดินตากค่ะที่เข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะคะทุกวันนี้พี่เขาเลยสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสจนผลิตผลของพี่เขานะคะได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยหรือว่าตัว Q นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของพี่วันชัยเกษตรกรมือใหม่ที่หัวไวใจกล้าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ โดยเริ่มจากลดการใช้สารเคมีทำน้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้เอง นอกจากนี้ค่ะยังสามารถแก้ปัญหาโรคเน่าโคนเน่า ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่งพอดอจากกรมพัฒนาที่ดิน และนี่ก็คือเรื่องราวที่เอ๋นำมาฝากในรายการร้อยเรื่องดินในถิ่นไทยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาเจอกันได้ใหม่ทางช่อง TGN แห่งนี้นะคะ วันนี้เอ๋ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ